สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ มาพบกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้อยมีกิจกรรมดีๆมาเด็กได้ทำกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมากิจกรรมเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะคะลูกนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะเข้ากิจกรรมแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ ชูนิ้วขึ้นค่ะทำไม่เหมือนของครูอ้อยเลยนะคะสองข้างนี้นะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง นะคะกางออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สลับกันไขว้ลงข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งตั้งอยู่กับที่ แล้วทีนี้มาประกบกันนะคะ นิ้วชี้ อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะชนกับหัวแม่โป้งของมืออีกข้างหนึ่งนะคะ อ่านะคะลองดูลองดูให้คุณแม่ช่วยแนะนำลูกด้วยนะคะ คุณแม่อยู่ใกล้ๆช่วยเด็กๆด้วยนะคะลูกอ่ะพร้อมนะคะได้ยังอ่ะประมาณนี้นะคะลูกทีนี้เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะพร้อมกับการนับของครูอ้อยนะคะ รอบแรกเราจะนับแค่สิบนะคะลูกอ่ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเสร็จนะคะหนึ่งเซตนะคะลูกเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะเรื่อยๆแต่เราจะทำให้มันเร็วขึ้น นะคะ เป็นการบริหารสมองไปด้วยนะคะกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะคะพร้อมนะคะเด็กๆเริ่มใหม่นะคะเร็วขึ้นนิดนึงนะคะลูกไป หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคไหมคะพอได้ไหมคะลูกอ่าแต่เดี๋ยวเอาอีกรอบเดียวนะคะเดี๋ยวก็จะนับเป็นภาษาอังกฤษ เมื่อกี้เป็นภาษาไทยใช่ไหมคะหนึ่งถึงสิบเดี๋ยวเป็นภาษาอังกฤษหนึ่งถึงสิบนะคะอ่าพร้อมนะคะ ไป one two three four five six seven eight nine ten โอเคค่ะสะบัดนิ้วค่ะสะบัดนิ้วสะบัดนิ้วเรื่อยๆเร็ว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 ๆนะคะเอาละค่ะเอามือลง เอาละค่ะเด็กๆพาไปฝึกทำกับคุณแม่นะคะกับเพื่อนๆกับพี่ๆนะคะแล้วก็เราก็แข่งกันทำให้มันไวขึ้นนะคะให้เร็วๆขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวก็คงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกับครูแดงนะคะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้ครูแดงมีคลิปอะไรให้เด็กได้เรียนรู้กันนะคะลูกนะคะเอาไปแล้วค่ะไปพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันอังคารก็มาพบกับคุณครูแดงนะคะก็เราก็ยังอยู่ในหน่วยของบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ วันนี้ครูแดงจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะ เรามีเพื่อนบ้านเราก็ต้องปฏิบัติตนที่ดีต่อเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปพร้อมกับคุณครูแดงเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆจะต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ ยกตัวอย่างภาพด้านซ้ายเมื่อเด็กเก็บของตกได้ก็ต้องติดตามหาเจ้าของแล้วก็คืนให้นะคะ ส่วนภาพด้านขวานะคะ เด็กๆไม่หยิบฉวยสิ่งของผู้อื่นมาเป็นของตน จะใช้สิ่งของของผู้อื่นนั้นจะต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งนะคะ นอกจากเด็กๆจะมีความซื่อสัตย์นะคะ เด็กๆจะต้องมีความสามัคคีและความเกรงใจด้วยนะคะ ยกตัวอย่างภาพด้านซ้ายนะคะ เด็กๆช่วยกันต่อของเล่นเห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าความสามัคคีค่ะ ส่วนภาพด้านขวาเด็กๆสังเกตไหมคะ ว่าแกล้งเพื่อน อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามีความเกรงใจนะคะ ความเกรงใจเด็กๆไม่สมควรจะไปแกล้งเพื่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูสาวมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่อง อาบ้านใกล้เรือนเคียงใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ กับเพื่อนบ้านนะคะเด็กๆต้องปฏิบัติตามคลิปที่คุณครูแดงส่งให้ดูนะคะเมื่อกี้นะคะทำตามทุกตามตามนะคะ จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ กับเพื่อนบ้านนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูสาวก็มีภาพอีกแล้วนะคะ อ่าเป็นเลขห้านะคะ เลขห้าไทยนะคะ ให้เด็กๆฝึกนะคะ ฝึกลากตามรอยเส้นประให้สวยๆนะคะ ลากเสร็จแล้วก็มีภาพอีกห้านะคะ ภาพอะไรคะ ภาพมะม่วงใช่ไหมคะห้าผลนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพมาด้วยนะคะ ตามจินตนาการเลยนะคะ สวยๆแล้วอย่างเช่นเคยค่ะ ส่งให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ ส่งมาทางช่องทางไลน์เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆทำให้สวยๆนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูทั้งสามนะคะก็ขอขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ คุณครูแดง คุณครูอ้อย คุณครูสาว ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ